ในความเป็นจริงแล้วเขารักคุณบ้างแล้วหรือยัง แรนดอมของพี่หมอในวันนี้นะคะ ก่อนจะมารับชมรับฟังรบกวนทุกคนช่วยกดติดตาม กดหัวใจ กด save กดแชร์คลิปนี้ให้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ หรือใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ คนที่เข้ามาเจอพี่หมอแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐาน เปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะนะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เขาหลงรักคุณบ้างแล้วหรือยัง นะ เป็นไพ่สำรับใหม่นะคะ ของวันนี้เนาะ ขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะคะว่า คนที่เข้ามารับชมรับฟังพี่หมอในวันนี้พลังงานตรงกับท่านใดนะคะ ว้าว Six of Cups นะคะ พลังงานตรงกับคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือพลังงานคนอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนะ อืม พลังงานสวยงามมากเลยนะคะ หรือคนเกิดปีเถาะก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ เป็นราชินีไม้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่น มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่อาจจะตรงกับคนเกิดธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ พลังงานที่มารับชมพี่หมอ นะคะ หรือคนที่เกิดในลงท้ายด้วยวันที่หกก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ Two of Pentacles พลังงานสองเหรียญ คนเกิดธาตุดินได้ด้วยนะคะ มังกรพฤษภกัน หรือคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขสองก็ได้นะคะนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่า เขาคนนั้นที่คุณคิดถึงที่คุณนึกถึง หรือที่คุณดิวอยู่นะคะ เขารักคุณบ้างแล้วหรือยัง ขอพลังงานไพ่จงสื่อออกมานะคะ เช็ค energy เขานิดหนึ่งเนาะ ว้าว The High Priestess พลังงานเป็นตรงกับคนเกิดวันจันทร์นะคะ พี่หมอรู้สึกว่าเขาเองเป็นคนที่ละเอียดอ่อนอ่อนโยน เป็นคนที่ความรู้สึกนึกคิด ค่อนข้างที่จะอยู่เหมือนในความสัมพันธ์ที่รักที่ต้องเลือก หรือใครคนใดคนหนึ่งไม่คุณหรือเขานะคะ พลังงานมันอาจจะสลับกันได้นะ ไปหลงรักคนมีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะตอนนี้มันเหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนมากมาย ด้วยอาจจะต้องเคลียร์เรื่องเก่าๆ หรือคนเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้ด้วย เหมือนรักที่ต้องเลือกนะคะ พลังงานเนี้ยพี่หมอรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะไปตกไปเป็นมือที่สาม โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะรู้อยู่แล้ว แต่คุณก็ยังเหมือนยังที่จะทำหน้าที่เหมือน ยอมรับตรงนี้ พยายามจะยอมรับให้มันได้นะ ความรู้สึกของเขาเอง อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มาหลงรักคุณ หรือคุณอาจจะมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์มันดูเหมือนคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เขาเองก็รู้สึกอยากได้ความชัดเจนจากคุณก็เช่นกันนะ พี่หมอบอกเลยมันอาจจะเป็นพลังงานเหมือนไวท์เวอร์ซ่าได้ด้วยเนาะนะคะ The The Emperor พลังงาน ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ด้วยนะคะตำรวจทหารทนายความผู้พิพากษา เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี คนคนนี้รู้สึกว่านิ่ง นิ่งเงียบเดาใจยาก พูดน้อยนะคะ คนที่มีอะไรแล้วบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะพูดออกมาไม่หมด เป็นคนที่ลักษณะเหมือนไม่ค่อยที่จะอ่อนโยน แต่ถ้าได้รักใครแล้วก็จริงจังจริงใจเหมือนกัน ในบางครั้งอาจจะมีความเป็นพ่อสูง หรืออาจเป็นรักต่างวัยกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ ห่างกันพี่หมอบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนที่มารับชมอาจจะเป็นเหมือนอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี แต่พอเปิดในสำหรับใน energy นี้นะคะสำหรับตัวเขาแล้วเหมือนเป็นรักต่างวัย ต่างอายุห่างกันสักสิบปีขึ้นไปก็เป็นไปได้พลังงานตรงกับราศีเมษนะคะ อืมพลังงานเป็นนักธุรกิจมีหน้าที่การงานที่ดี ถ้าเขาเขาบอกว่าถ้าเขาเลือกคุณหรือ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ support คุณได้เลยทีเดียว แต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะดูเหมือนเขามีลักษณะความเป็นพ่อสูงอดจะเผด็จการนิดหนึ่งหรือคนที่ อายุน้อยนะคะ อายุน้อยแต่มีความเป็นผู้ใหญ่นะมีหน้าที่การงานที่โตเร็วนะด้วยความที่เขาอาจจะมีเหมือนลักษณะพื้นฐานทางครอบครัว ทางครอบครัวเขาค่อนข้างที่จะโอเคนะเหมือนจะสืบต่อธุรกิจมาทางครอบครัวทำให้เขาได้เรียนรู้และเป็นผู้ใหญ่มากเกินอายุของเขาก็เป็นไปได้ ถามว่าเขายังรู้สึกโอเค มีความรักให้กับคุณบ้างหรือยัง พี่หมอรู้สึกว่าเหมือนสองจิตสองใจนะเนาะขอเปิดพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว Six of Swords นะคะ พลังงานหก หกดาบนะคะ พลังงานตรงกับธาตุลมได้ด้วยเนาะเมถุนตุลกุมหกดาบหมายถึงว่าเขาขอดูไปก่อน ศึกษาดูใจเนี่ยการต่างต่างประเทศเด่นชัดมาก ต่างถิ่นแดนไกลเด่นชัดมากนะคะ เนี่ยวิบากกรรมของคุณกับเขา ที่ยังมีอยู่ เหมือนคุณไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวี หรือองค์เทพที่เป็นองค์ผู้ชายพระนารายณ์พระศิวะ หรือไม่ก็องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้ว คุณอาจจะยังทำไม่ถูกต้องท่านท่านบอกสื่อเหมือนประมาณว่าวิบากกรรมในตรงนี้ถ้าพี่หมอเห็นนะลักษณะเหมือนต้องปล่อยปลาปล่อยกบร่วมด้วยนะคะจะได้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมีพัฒนาการไปถึงต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลด้วยกันได้ด้วยนะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่อยากจะจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์เหมือนกันแต่เขาค่อนข้างที่จะอาจจะลังเลยังไม่แน่ใจกับสถานะที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะแต่พี่หมอรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากเพื่อนไปเป็นคนรักจากคนรักไปพูดถึงอนาคตร่วมกันถึงมันมั่นหมายแต่งงานได้เพียงแค่ขอเวลานะคะ ถามว่าให้รักเลยทีเดียวไหมเหมือน ไม่คุณก็เขา แต่พลังงานของเขาเหมือนเพิ่งจบจากบางสิ่งบางอย่างมาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพื่อที่จะขอเยียวยาจิตใจขอเคลียร์ปัญหาอุปสรรคที่เขาเจออยู่ตรงนี้เขาจะพยายามที่ว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคนรักของเขา ถ้าเขาได้รักใครแล้วค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์ทีเดียวเลยนะคะลักษณะคนคนนี้เนาะพลังงานก็ นะเป็นคนเกิดวันที่หกหลักๆเลยนะคะแล้วก็วันที่สี่นะวันที่สี่วันที่สองวันจันทร์นะคะ อีกใบหนึ่งเนาะ Ten of Cups นะคะเขามองอนาคตร่วมกันกับคุณอยู่นะ ถ้าเขาแบบถ้าคุณหรือเขาเคลียร์พลังงานที่มัน เป็นอยู่ณตอนนี้หรือใครบางคนยังมีครอบครัวคาราคาซังอยู่ณตอนนี้ถ้าเคลียร์ได้แล้วเขาเองพร้อมที่จะมองอนาคต ไปกับคุณมั่นหมายมั่นหมายแต่งงานขออภัยค่ะนะคะแต่งงานคือสิบถ้วยนี่พลังงานการเป็นครอบครัว นะคะการ ตั้งหลักปักฐานด้วยกันนะพลังงานคนเกิดราศีมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำนะคะคนเกิดลงท้ายด้วยเอ่อคนเกิดวันที่สิบนี้ก็ได้ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็ได้ด้วยนะคะขอพลังงานอีกใบหนึ่งนะ อืม Three of Wands เป็นไพ่ที่อนาคตร่วมกันล้วนๆเลยนะคะเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์เห็นไหมนี่คือหก หกดาบแล้วก็สิบถ้วยแล้วก็สามไม้เท้าธาตุไฟ การมองอนาคตร่วมกันกับคุณเห็นไหมคะการวางแผนการชีวิต เขาคิดถึงอนาคตร่วมกันกับคุณ ชัดเจนมากๆเลยพี่หมอเห็นนะคะถามว่าเขามีใจไหมพี่หมอขอดูใต้สำรับนิดหนึ่งเนาะ ว้าว The Fool เขารักแต่เขาอาจจะไม่แสดงออกเต็มที่เขาให้อิสระกับคุณนะเขาเขาเรียกว่าอยู่ด้วยความสบายอกสบายใจคบกันแบบชิลๆไม่ผูกมัดหรือไม่กดดันแต่ถามว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนต้องไกลกันความรักของคุณและเขาอาจจะเหมือนเจอกันปีละครั้งสองครั้งสามครั้งนะ เขารักเขาใส่ใจนะคะเพียงแต่เขาชอบอยู่แบบนี้มันมีความสุขดีเขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่น้ำใสใจจริงความรักที่มันความน่ารักความเข้าอกเข้าใจความเขาเรียกว่าคนเรามันรักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะมันก็ยังให้ความสำคัญให้ความเอาอกเอาใจ รู้ใจกันได้นะคะ ประเด็นสำคัญที่สุดนะที่พี่หมอเห็นในพลังงานของไพ่นะคะเขาสื่อประมาณว่า เขาเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะลักษณะ The Emperor เป็นคนนิ่งเงียบเดาใจยากแต่เขาได้สื่อออกมาแล้วพลังงานที่พี่หมอเจอคือจริงจังจริงใจรักใครรักจริงนะคะเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่สามารถ support ดูแลเราและก็ทุกคนในครอบครัวเราได้นะเขาต้องการคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรเสมอต้นเสมอปลายแต่ไม่เรียกร้องความสนใจอะไรจนมากจนเกินไปนะคะมาเช็คพลังงานว่าคนคนนั้น ที่ดิวอยู่กับคุณน่ะพลังงานตรงกับคนเกิดวันอะไรบ้างนะคะนะ โอเค The World คนเกิดวันเสาร์นะคะ The M The Empress นะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune คนคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ แล้วก็ The Sun นะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตามพลังงานไพ่ที่พี่หมอเจอทุกอย่างเหมือนมันต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อนถามว่าเขามีใจให้คุณบ้างหรือยังบอกเลย The Fool คือเขารักนะแต่เพียงแต่คนที่ไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรมากมายให้คุณได้เจอเหมือนคนค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกเก่งนั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นฝ่ายเรามากกว่าที่ต้องแสดงออกไปให้เขาได้รับรู้นะเพราะฉะนั้นแล้วความรักของคุณและเขายังสานสัมพันธ์ไปต่อได้ถึงการมองอนาคตร่วมกันมั่นหมายแต่งงานการมีบุตรมีครอบครัวคนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจคิดเรื่องอนาคตกับคุณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตามที่พลังงานไพ่ได้โชว์ให้กับพี่หมอมา เพราะฉะนั้นใครชอบ random นี้นะคะ ถูกใจ random นี้ก็กดน้อมรับคำทำนายตรงหรือแม่น ก็ขอให้พิมพ์คอมเมนต์มา ใครอยากจะ support ของขวัญใต้คอมเมนต์ก็สามารถ support ให้กับพี่หมอได้นะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ